ดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เช้านี้นะครับผมที่ ทุ่งนาริมสวน นะครับ ริมแม่น้ำโขงนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นผัก สวนครัวนะครับ ที่เราปลูกเองนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปลอดสารพิษ100%เลยนะครับ หยิบกินตอนนี้เลยก็ได้นะครับผม นะเนี่ยไม่มีอะไรเลยใช้น้ำธรรมชาติรดนะครับ ไม่ได้ใส่สารอะไรเลย มีตั๊กแตนบ้าง นะครับ เราก็ จับกินมันเลยครับ อันนี้ผักชีนะครับผม นี่ต้นหอมนะครับ แล้วก็ชีลาว ทำเป็นสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมเล็กๆ คือแบบว่า เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกนะครับ อันนี้ไม่เน้นขายนะครับผม คือถ้าขายนี่แอดมินทำ เรื่องกล้วยนะครับทำธุรกิจ กล้วยทุกชนิดนะครับผม กล้วยฉาบ กล้วย ตาก กล้วยเบรกแตก กล้วยสุกก็ขาย หน่อกล้วยก็ขายครับ นี่ครับผมนะแต่อันนี้เราจะทำแบบว่า มีอะไรเราก็จะปลูก อยากกินอะไรเราก็ปลูกนะครับ อย่างละนิดละหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ ใช้พื้นที่ประมาณ 15 คูณ 10 เมตรนะครับผมนะครับ พื้นที่เป็นบริเวณ ลานหน้าบ้านเรายังไม่ได้ปู พื้น ยังไม่ได้เทพื้นก็เลยใช้พื้นดินให้เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยดาวเรืองเราปลูกไว้เพราะว่าเราทำบัวนะครับผม ก็เลยจะเอาไว้มัด กับ บัวหลวงขายนะครับผม เป็นกำละ5 บาท10 บาท ดาวเรืองก็มีพอประมาณนะครับ ไม่ได้ทำเยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าดูแลได้นะครับ ส่วนที่ดูแลไม่ได้ก็คือ สวนกล้วยนะครับ หลังนานะครับ แล้วก็ สวนเตย กล้วยบัวนะครับ อันนั้นก็คือ ให้ดูแลเป็นระบบนะครับ ผมทำเป็นระบบสายน้ำพุ่ง ระบบ <coughs> น้ำหยด นะครับ แล้วก็สปริงเกอร์นะครับผม อันนี้เอามะนาวเราก็มี 2-3 ต้นนะครับ ตอนนี้กำลังลง ชะอม เอา2ต้นพอนะครับ นี่ชะอม อู้สวยๆเลยครับ ชะอมพื้นบ้าน ชะอมพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับ แบบมีหนาม กลิ่นดีมากนะครับ แต่ว่าที่เขาบอกว่ามันไร้หนาม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมก็เลยไม่ได้เอามานะครับ เนี่ยลงไป2ต้น 3 มันมีกิ่งเล็กด้วยใช่ไหม เนี่ย3นะครับ ต้น <coughs> พันธุ์มันอยู่ข้างหน้า ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ มันไม่โดนแดดนะครับ ลิ้นจี่เราก็มีสองนะครับ เราเป็นคนนครพนม เราต้องมีลิ้นจี่นอพอ หนึ่งนะครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นหลังบ้านเป็นหมากแล้วครับ อันนี้เพิ่งจะปลูกปีที่แล้ว ยังไม่ถึงปีเท่าไหร่ ทำเลได้ครับ ทำเลได้ อันนั้นก็ตุ่นน้อยนะครับ ปลาหมึกบดนะครับ
สู้ๆแล้วตัวน้อย
ครับนี่สวนดอกไม้เราเลย <laughs> มาพี่น้อง <laughs> ไหนนะมันดอกมันบานตัวไหน
นี่นี่กำลังมา
นี่นี่นี่ โอ้โหนี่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 นะครับ วันนี้คืออยากพาเข้าสวนหย่อมนะครับ วันนี้เราเก็บผักไปกิน นี่ครับ เอาเท่านี้ นี่ <laughs> เอาเท่านี้ มีพริกขี้หนูด้วย เนี่ยกินแค่นี้ ผักชีนะครับ ชีลาวชีไทยนะครับ แล้วก็ ต้นหอมนะครับ เมื่อมันเราเอาไปกินแล้วเราก็เอามาปักใหม่เพิ่มเติมนะครับ นะ มีมะม่วงด้วย นะครับ มีมะม่วง อันนี้ <laughs> แก้วขมิ้นดกมาก ตัวนี้จะเป็นสามฤดูนะครับ โชคอนันต์นะครับผม แล้วก็มีไอ้ฟ้าลั่น ครับ มะเขือตัวนี้จะเป็นมะเขือเปราะ มะเขือเปราะเล็กนะครับ เปราะเล็กพันธุ์ชัยภูมิลายๆลูกเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็เหนียวนะครับ เวลาไปต้มแล้ว เหนียวอร่อยครับผม <coughs> นะครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศดีไหม นะครับ สุขสดชื่นนะครับ วันนี้ครับ เมื่อกี้ลงไปรดน้ำนู่นไร่ นากล้วย <laughs> เป็นบ้านสวนนะครับ ผมเป็นอยู่นากันเลยนะครับ เป็นนาเป็นสวน ปรับพื้นที่นาให้เป็นสวนกล้วยด้วย สวนกล้วยสวนเตย นะครับ เนี่ยบ้านก็เป็นบ้านไม้ ยังไม่เสร็จนะครับ ผมยังไม่ได้ปูพื้น ยังไม่ได้ดีไซน์นะครับ ถ้าดีไซน์เสร็จแล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่า ตรงนี้ว่าจะปูเป็น ตัวหนอนนะครับ พื้นบ้าน ก็จะปูกระเบื้องสวยๆนะครับ เสาบ้านก็จะปั้นเป็นเสาไม้ครับ ตอนนี้มันเป็นเสาปูนอยู่ <laughs> เดี๋ยวจะหาช่างมาปั้นนะครับ เนี่ยปั้นให้เป็นเสาไม้เลย แล้วก็ลงสีขัดเงาฝา งานไม้นะครับ ผมบ้านงานไม้ครับ เสาก็ต้องเป็นไม้นะ อยู่แบบนี้แหละครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ